อุ้ยสีกำลังจะโทษปูเออปูย่างเนี่ยกำลังแล้วเจ้า เอาละเอาละมาล่นนี่อุ้ยเอาเนี่ยยายดีนี่ ดีนะอุ้ยสีล่นโว้ยก็เลยเนี่ยปูได้ทุกคนนะอุ้ยเก่งกว่าเจ้าฮ่านี่เนี่ยทุกคนปูนาของแต้เลยนี่เนี่ยเนี่ยเจ้าไปแปลงน้ำปูนะประเดี๋ยวนี้อุ้ยสีก็ยังแปลงน้ำปูอยู่เนอะเพราะว่าปูมันยังดำงามร้อนอยู่เจ้าเอาแหมหม้อตัวนี้จะล่นลงโต้งแหมละทุกคนอันนี้ปูไตของแต้เลยเนอะฮ่านี่นะน้ำปูอุ้ยสีเคี่ยวสดๆใหม่ๆกระปุกละห้าสิบเก้าบาทเจ้าปูนากันยังนักอยู่นะ วันนี้อุ้ยกับลูกบ่าวจะมาคั่วกินตัวเจ้ามันเมินอุ้ยจะเนี่ยเนอะคั่วปูนะ เพราะว่าอย่างอ้อตายมาล้อติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเข้าใจพิมพ์จะเฉลยละเพราะว่าอุ้ยมันมีเชี่ยวกินเจ้าฮ่าฮ่าปูนาสดๆใหม่ๆจะอีมันลำอยู่เนอะแต่ปูนี่เปลือกมันแค่แข็งไปหน่อยกินมันมาแค่ใหญ่กินมันก็เลยบนักเอาค้อนเข้าทุบกระเหลียวไปเหี่ยฮ่าวิธีคั่วปูของอุ้ยนะอย่าใส่น้ำบาปูใส่ลงไปเลยเนอะแล้วก็ใส่เกลือตัวลงไปเจ้าบาปรุงรสใส่อย่างอื่นแล้วนะใส่ก็เกลือก็พอละกดไปกดมาเรื่อยๆเอาจนน้ำมันแห้งเนอะพอกองน้ำมันแห้งแล้วบอปูก็จะสีชอบแล้วเจ้าแต่ด้านนี่นะน่ากินก็เจ้า ลูกหลานมักปูคั่วกันก็หาบางมันมันจะเป็นใจอี้เลยเด้อเดี๋ยวอุ้ยจะเอาข้าวนึ่งข้าวจ้ำก่อนเนอะเจ้า อยากจะกินกินมันมาโชว์เหมือนกันนะแต่ว่ามันเหมือนมีเชลอุ้ยเอาข้าวนึ่งข้าวเนอแล้วนะ อยากจะบอกว่าเหมาะลอมขนาดเนอะเจ้า ของธรรมชาติบ้านเฮาทุกยอดแต่แต่